ครับวันนี้เรามาดูข้าวที่เราได้พ่น superbiotics ครับ พ่นไปหนึ่งครั้งครับผม ตั้งแต่ข้าวท้องครับ นี่เริ่มออกรวง มีเกสรออกด้วยครับ แล้วเราจะมาพ่นซ้ำอีกก็ ให้เกสรร่วงก่อนครับ เราจะมาพ่นซ้ำเอาเมล็ดเต็งครับ ก็อยากให้ดูครับ ใช่ทั้งนั้นเลยครับ สวยมากครับ ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเกสรร่วงเราจะมาพ่นให้ให้เห็นอีกครับ นี่ครับ ต้นสวยครับ ปกติไม่สวยนะข้าวครับ ข้าวจะไม่ไม่สวยแล้วก็ต่ำมากครับ ต้นเตี้ยครับ นี่เราได้มาพ่น superbiotics แล้ว แตกกอครับ แตกกอก็กอหนึ่งก็โอ้โห นับจะเป็นยี่สิบแล้วมั้งครับ เดี๋ยวดูครับ นับให้ดูครับ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก นี่ครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับนี่ครับหนึ่งกอครับผม นี่ครับ หนึ่งกอเลยครับ นี่ครับกอหนึ่งครับ กอหนึ่งก็ยี่สิบสองครับนี่แตกกอครับ ข้าว สวยมากครับ นี่ครับ นี่คือรวงครับผม นี่ถ้า ถ้าแก่มาจะรวงจะยาวจะสวย น้ำหนักน่าจะดีครับ ดีมากเลยครับปีนี้ครับ ก็ขอให้ หันมาใช้นะครับ superbiotics ครับ ลดค่าปุ๋ยค่ายา หนอนเพลี้ยนี่ก็ ไม่มีครับไม่มารบกวนหรอกครับ ต้นข้าวแข็งแรงมากครับ ครับสวัสดีครับ